ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับครูบอนอีกแล้วนะครับ ใน channel ครูบอนสอนบัญชีนะครับ วันนี้ครูก็จะมาต่อกันนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเราทำ รายการในสมุดรายวันทั่วไป และผ่านรายการไปยังบัญชีแยกประเภท แล้วก็รวมยอดนะครับออกในงบทดลอง ในบัญชีเบื้องต้นนะครับ บัญชีขั้นต้นเนี่ยนะครับ ถ้ากิจการยังไม่มีการปรับปรุงนะครับ เราก็จะจะจัดทำกระดาษทำการได้เลยนะครับ เป็นกระดาษทำการ หก ช่องนะครับ เดี๋ยวจะทบทวนครั้งที่แล้วก่อนนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยครูบอนอยู่ที่ร้านอากงนะครับ ร้านอากงเนี่ยเราทำงบทดลองเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เป็นงบทดลองของร้านอากงนะครับ ซึ่งจะมียอดเงินอยู่ประมาณนี้นะครับ จะมีงบทดลองอยู่ประมาณนี้นะครับ ได้จากไหน ได้จากบัญชีแยกประเภทที่เราทำไว้นะครับ ซึ่งบัญชีแยกประเภทมาจากไหน มาจากสมุดรายวันที่เราทำไว้ครั้งที่แล้วนะครับ ในงบทดลองของร้านอาอากงนะครับ จะผ่านรายการไปยังบัญชีกระดาษทำการ หก ช่องนะครับ ซึ่งถามว่ายากไหม ไม่ยากครับ กระดาษทำการ หก ช่อง เป็นรายการที่เป็นตารางที่แสดงยอดของ สาม งบหลักๆนะครับ สาม งบ งบหลักๆ ซึ่งประกอบด้วยงบทดลองนะครับ มีงบทดลอง ก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ งบทดลองมาจากนี่งบทดลองซึ่งที่เราทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะยกมาใส่ตรงนี้ และงบกำไรขาดทุนครับ งบกำไรขาดทุนเนี่ยนะครับนักเรียนเราจะแสดงบัญชีนะครับ เราจะแสดงบัญชีรายละเอียดบัญชีในหมวดที่ สี่ และ ห้า นะครับ งบกำไรขาดทุนเราจะแสดงบัญชีหมวดที่ สี่ และหมวดที่ ห้า อ่ะเขียนไว้ให้นะครับ ดังนั้นงบดุลนะครับ งบดุลจะแสดงรายละเอียดบัญชีหมวดที่หนึ่งนะครับ หมวดที่สอง และหมวดที่สาม นะครับ ไม่ยาก เราจะแยกออกมาได้เลยนะครับ อ่า อันนี้คือหน้าตาของงบ กระดาษทำการ หก ช่องนะครับ หก ช่องมาจากไหน มาจากนี่นะครับ งบทดลองมี สอง ช่อง เดบิตเครดิต งบกำไรขาดทุนมี สอง ช่อง เดบิตเครดิต และงบดุล สอง ช่องอีกเดบิตเครดิตนะครับ เป็น หก ช่องพอดี ถ้ากิจการเรามีรายการปรับปรุง เราจะทำการปรับปรุงก่อนหลังจากที่เป็นงบทดลอง เช่น มีรายการค่าใช้จ่ายนะครับ ค้างรับค้างจ่าย รายการจ่ายล่วงหน้านะครับ หรือว่ารายการกลับบัญชี บันทึกบัญชีผิด เราก็จะทำการปรับปรุง แล้วก็ไปปรับปรุงเพิ่มแทรกอีกตารางหนึ่งข้างข้างหน้านะครับ หลังงบทดลอง เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนะครับ หลังจากนี้ อ่ะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของกระดาษทำการ หก ช่องกันก่อน ซึ่งถ้าเราได้งบทดลองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดบิตเครดิตเท่ากันนะครับ เดบิตเครดิตของเราเท่ากัน เราก็จะยกยอดทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ย ไปใส่ในแบบฟอร์มกระดาษทำการ หก ช่องของเราได้เลย ชื่อร้าน ชื่อร้านก็จะเป็นร้านของเรา ก็คือร้านอากงนะครับ อ่า บรรทัดที่สองก็จะเป็นชื่อกระดาษทำการ สำหรับระยะเวลา หนึ่ง ปีสิ้นสุดนะครับ วันที่เท่าไหร่ก็ว่าไป อ่า อันดับแรกนะครับ เรามีงบทดลองอยู่นะครับ ครูแนะนำให้นักเรียนยกทั้งหมดนี้เลยนะครับ ยกลงมาใส่ทั้งหมด ตั้งแต่อันแรกนะครับ บัญชีแรกของเราก็จะเป็นบัญชีเงินสดใช่ไหมครับ อ่า เงินสด หนึ่งแสนเจ็ดพันเก้าร้อย บาท บัญชีที่สองครับ เป็นบัญชีของวัสดุสำนักงาน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ตัวที่สาม เป็นบัญชีของอุปกรณ์สำนักงาน หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ยกมาใส่ได้เลยครับ ยกมาใส่ได้เลย ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าหนี้นะครับ ออกยอดด้านเครดิตนะครับ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ต่อไปเป็นทุนนะครับ อากง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ต่อไป สามศูนย์สอง ถอนใช้ส่วนตัวครับ หกพัน บาท ออกยอดด้านเดบิตนะครับ สี่ ครับ หมวดสี่ รายได้ ค่าบริการ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ หมวดที่ห้าครับ ค่าน้ำค่าไฟออกยอดด้านเดบิตนะครับ เจ็ดพัน บาท ยกมาใส่ได้เลยครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้า ถ้าเรานึกไม่ออกนะฮะ ไม่ต้องนึกหรอกนะครับ งบทดลองเนี่ย เรายกมาใส่ได้เลยนักเรียน ไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ ยกมาใส่ได้เลย ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด หนึ่งพันห้าสิบ บาท ค่าแรงพนักงาน สองพัน บาท หมดยัง หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว ยอดรวมข้างล่างนะครับ ก็จะเท่าเดิม เท่ากันนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถเอายอดตรงนี้นะครับ เอายอดในงบทดลองไปออกในกระดาษทำ อ่า งบกำไรขาดทุนได้เลย ยอดในงบทดลองไปออกในงบกำไรขาดทุนและงบดุลได้เลย เพราะฉะนั้นเรามีเทคนิคบางคนมีเทคนิคทำหลายเทคนิคนะครับ บางคนดูทีละอย่างนะครับ เงินสดอยู่หมวดที่หนึ่ง หมวดที่หนึ่ง ลงยอดงบทดลอง ใส่งบทดลองได้เลย ด้านเดบิตนะครับ วัสดุสำนักงานอยู่หมวดที่หนึ่ง ออกยอดด้านเดบิต เพราะนั้นอยู่งบทดลองใส่ด้านเดบิต อย่างนี้นะครับ หรือทำทีละตาราง ทำทีละช่อง แล้วแต่นะครับ แต่วันนี้ครูบอนจะทำทีละช่องนะครับ จะทำทีละช่อง ไม่เอาดีกว่า เรามาทำทีละ ทีละเลขดีกว่านะครับ อ่ะ หมวดที่หนึ่งนะครับ อันแรกรายการแรก เงินสดครับ เงินสด หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในงบทดลองอยู่ด้านเดบิตใช่ไหมครับ ในงบทดลองเราอยู่ด้านเดบิต เพราะฉะนั้นเราจะไปปรากฏยอดในงบดุลทางด้านเดบิตเช่นเดียวกันครับ เลขเดิม วัสดุสำนักงานครับ เช่นเดียวกัน ยอดอยู่ด้านเดบิตใช่ไหมครับ เราออกยอดด้านเดียวกันเลยครับ ด้านเดบิตครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อันนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ อุปกรณ์สำนักงานอยู่ด้านเดบิตใช่ไหมครับ ในงบทดลอง อุปกรณ์อยู่หมวดที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นออกงบดุลนะครับ ด้านเดบิตเช่นเดียวกันครับ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท งบทดลองเราจะปรากฏยอดหมวดที่หนึ่ง หมวดที่สอง และหมวดที่สามนะครับ หมวดที่หนึ่งเราหมดแล้วนะครับ ต่อไปหมวดที่สอง หมวดที่สอง เจ้าหนี้ร้านไพลินของเราปรากฏยอดด้านเครดิตครับ ใช่ไหมครับ ด้านเครดิต เพราะฉะนั้นในงบดุลเราต้องออกยอดด้านเครดิตนะ ยกมาใส่ได้เลยนะครับ หมวดที่สาม ทุน เราอยู่ด้านเครดิตในงบทดลองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในงบดุลเราต้องย้ายมาบันทึกในด้านเครดิตเช่นเดียวกัน ถอนใช้ส่วนตัว ถอนใช้ส่วนตัว ในงบทดลองเราปรากฏยอดด้านเดบิตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในงบดุลเราต้องออกยอดด้านเดบิตเช่นเดียวกันครับ หมดแล้วนะครับ ต่อไปรายการต่อไป รายได้ค่าบริการ รายได้ค่าบริการอยู่หมวดที่สี่ เป็นรายได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะไปบันทึกในยอดกำไรขาดทุน หมวดรายได้นะครับ กำไรขาดทุน รายได้ค่าบริการออกยอดอยู่ด้านเครดิตในงบทดลอง เพราะฉะนั้นเราก็ไปปรากฏในยอดด้านเครดิต ออกยอดเครดิตในงบทดลองงบกำไรขาดทุนได้เลย ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าน้ำค่าไฟออกยอดด้านทางด้านเดบิตของงบทดลองนะครับ อยู่หมวดที่ห้า เรายกยอดไปด้านเดบิตในงบกำไรขาดทุนได้เลยนะครับ ด้านเดบิต เหมือนกันอีกสองบัญชี ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดก็อยู่ด้านเดบิต และค่าแรงพนักงานก็ออกยอดด้านเดบิตครับ หมดแล้ว อันนี้เราใส่หมดแล้วนะครับ ใส่หมดแล้ว ตรวจสอบนะครับ มีครบไหมครบแล้ว ครบแล้วนะครับ ดึงมาใส่ ดึงมาใส่ ดึงมาใส่เรียบร้อย หลังจากนั้นเรารวมยอดนะครับ รวมยอด เนี่ย รวมยอดทางด้านเดบิตทั้งหมดนะครับ ออกยอดของเราได้เท่าไหร่ เจ็ดร้อย บวก หนึ่งพันห้าสิบ บาท บวก สองพัน บาท ได้เท่ากับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เหมือนกันด้านเครดิตเราก็รวมยอดนะครับ มียอดด้านเครดิตมีเท่าไหร่ รวมยอดได้เลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท นักเรียนเห็นสองเลขนี้ นักเรียนไม่ต้องตกใจ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ ยังไม่ถึงเหตุการณ์ที่เราจะต้องตกใจ เลขไม่เท่ากัน ไม่เป็นไรนะครับ เลขไม่เท่ากันไม่เป็นไร อ่ะ เราจะสังเกตเห็นด้านเดบิตและเครดิตยอดไม่เท่ากัน เดบิตจะน้อยกว่า เพราะอะไร เพราะเดบิตคือรายได้ เออ เดบิตคือค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ เครดิตคือรายได้ เราเห็นอย่างนี้เรารู้ยังครับว่ากิจการอากงเนี่ยมีกำไรหรือขาดทุน คำตอบคือมีกำไรนะครับ มีกำไรเพราะว่ารายได้เนี่ยรายได้มากกว่ายอดรวมของค่าใช้จ่ายทั้งหมด อ่า เพราะฉะนั้นเราจะไปเติมเต็มในส่วนที่หายไป ไปเติมเต็มในส่วนที่หายไปคือยอดทางด้านเดบิตนะครับ เราจะออกยอดตรงนี้นะครับว่ากำไรสุทธินะครับ จะออกยอดตรงนี้ว่ากำไรสุทธิ และออกยอดตรงนี้นะครับ มาจากไหน เอาเลขจาก หนึ่ หมื่นห้าพันเก้าร้อย ลบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จะได้เท่ากับ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ตรวจสอบความถูกต้องของเรารวมยอดสองด้านนะครับ จะต้องเท่ากัน ถ้าอย่างนี้ถือว่าถูกครับ อย่างนี้ถูกนะครับ เดบิตเครดิตเท่ากัน แต่อย่าเพิ่งมั่นใจว่าเราทำถูกทั้งหมด เรามาดูงบดุลครับนะเรามาดูงบดุลนะ งบดุลของเราเหมือนกันครับ รวมยอดด้านเดบิตทั้งหมด ออกยอดเช่นเดียวกัน ได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท นะครับ รวมยอดทั้งหมด ออกยอดลงมาตรงนี้ เหมือนกันกับด้านเครดิตครับ รวมยอดทั้งหมดเลย ออกยอดข้างล่าง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ยอดระทึก นาทีระทึกของเรามาแล้วนะครับ เรามาดูว่าที่เราทำมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ถูกหรือเปล่า ถูกหรือเปล่านะครับ อ้าว มาดูกัน ยอดทางด้านเครดิต จะน้อยกว่าด้านเดบิตนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปเติมเต็มในยอดกำไรสุทธิทางด้านเครดิตนะครับ เอา หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ลบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ ติ้ง อ่า ออกมาแล้วครับ ได้ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คำตอบเท่ากันถูกต้องนะครับ กำไรสุทธิ ถ้าถูก ถ้าเท่ากัน แสดงว่าถูกต้อง หลังจากนั้นรวมยอดด้านเดบิตและเครดิต สองด้านจะต้องเท่ากัน และนี่คือ อ่า เป็นรายการของกระดาษทำการนะครับ กระดาษทำการ หก ช่องนะครับ ที่ อ่า เรานำมาสอนให้ในวันนี้นะครับ กระดาษทำการ หก ช่อง โอเคนะครับ เห็นเนาะ ถ้าขาดทุน กรณีขาดทุน ยอดจะปรากฏทางด้านเครดิตและเดบิต ตรงนี้นะครับ สีเหลือง ถ้าปรากฏยอดตรงนี้นะครับ เป็นสีฟ้า ในช่องสีฟ้าแบบนี้นะครับ จะเป็นกำไรสุทธิ เราก็เขียนกำไรสุทธิ ถ้าเป็นขาดทุน เราก็เขียนว่าขาดทุนสุทธินะครับ ยอดข้างล่างจะต้องเท่ากัน ยอดข้างล่างจะต้องเท่ากัน ยอดตรงนี้จะต้องเท่ากันทั้งสองด้าน ในงบกำไรขาดทุนและงบดุลนะครับ อย่าลืมงบกำไรขาดทุนเราแสดงยอดหมวดบัญชีหมวดที่สี่และหมวดที่ห้า งบดุลเราแสดงหมวดบัญชีหมวดที่หนึ่ง สอง และสามครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะไปทำงบดุล แสดงรายการงบดุลอย่างเดียวนะครับ วันนี้ครูบอนจะเสนองบดุลแบบบัญชี งบดุลแบบบัญชีเป็นอย่างไร ก็คือเป็นรายการที่แสดงยอดทางด้านเดบิตและเครดิตครับนะฮะ เป็นรายการที่แสดงยอดทางด้านเดบิตและทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับแบบบัญชีจะแบ่งซ้ายแบ่งขวานะฮะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นยอดของสินทรัพย์นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นยอดของหนี้สินและส่วนของเจ้าของ นี่คือแบบบัญชีนะครับ หัวหัวงบของเราก็จะมีสามบรรทัดด้วยกันนะครับ ก็จะมีชื่อร้าน ร้านอากงเราก็ใส่ไปนะครับ งบดุลนะครับ จริงๆเนี่ยเราจะไม่เรียกงบดุลแล้วนะครับ เราจะเรียกงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ งบดุลเราไฮโซขึ้น จะเปลี่ยนชื่อเป็นงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับ ฝั่งซ้ายจะปรากฏยอดสินทรัพย์ เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ในรายการทั้งหมดของเรา เราจะดูจากกระดาษทำการหกช่องก็ได้นะครับ จะดูกระดาษจากกระดาษทำการหกช่องของเราก็ได้ หรือเราจะดูจากงบดุลของเรา งบทดลองของเราก็ได้ แล้วไปออกงบดุลนะครับ อันดับแรกเราจะตั้งนะครับ คุณครูครูบอนเคยบอกแล้วใช่ไหมครับ สินทรัพย์เรามีสองประเภท มีสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับ และสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน หรือสินทรัพย์ถาวรนะครับ อันนั้นเราใส่ได้เลยครับ เป็นสินทรัพย์หมุนเวียนอันแรกนะครับ สินทรัพย์หมุนเวียนเรามีอะไรบ้างในงบ อาจเปิดงบกระดาษทำการหกช่องแล้วกันนะครับ สินทรัพย์หมุนเวียนเราก็จะมีบัญชีเงินสดใช่ไหมครับ และวัสดุสำนักงานมีสองตัว เพราะฉะนั้นในงบดุลแบบบัญชีของเราเราก็ออกยอดเงินสดได้เลยนะครับ เงินสดมีเท่าไหร่เราใส่ยอดไปได้เลยนะครับ ยกมาใส่ได้ อีกตัวหนึ่งก็คือวัสดุสำนักงาน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เมื่อเราได้แล้วนะครับ เราอาจจะรวมข้างล่างเอาได้รวมสินทรัพย์ รวมสินทรัพย์ ไม่หมุนเวียน หรือเราจะออกยอด ออกยอดนะครับ เงินสดตรงนี้ วัสดุสำนักงานตรงนี้ข้างในแล้วออกยอด รวมสินทรัพย์หมุนเวียนแล้วออกยอดในตารางตรงนี้ก็ได้ อันนี้ครูบอนจะใส่ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะ ต่อไป อีกอันนึงก็คือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนเรามีอะไรก็คือ อุปกรณ์สำนักงาน ใช่ไหมครับ อุปกรณ์สำนักงาน นะฮะ ยอด หนึ่ง หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หมดแล้วยังครับ หมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถรวมยอดได้เลย นี่รวมยอดได้เลยนะครับ ทาง ทางด้านสินทรัพย์ของเรานะครับ หมดแล้วนะครับ ดึงสินทรัพย์จากกระดาษทำการหกช่องมาใส่ สินทรัพย์ก็คือหมวดที่หนึ่ง ดึงมาใส่ในงบ ดุลของเราได้เลยนะครับ แล้วก็รวมยอด หลังจากนั้น หนี้สินและส่วนของเจ้าของ นะครับ หนี้สินและส่วนของเจ้าของ หนี้สินเรามีตัวเดียว เจ้าหนี้นะครับ เจ้าหนี้ถือเป็นสิน อ่า เป็นหนี้สิน หมุนเวียนนะครับ หนี้สินหมุนเวียนเราออกยอด เจ้าหนี้ได้เลย นะครับ เจ้าหนี้ร้านไพลิน หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท ดึงมาใส่จากงบ ดุลตรงนี้ เอ่อ งบ งบ งบตรงนี้นะครับ งบดุล งบกระดาษทำการตรงนี้นะครับ ในช่องกระดาษทำการตรงนี้มาใส่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะทำ หนี้สินหมุนเวียนเราหมดแล้วนะครับ เรามีตัวเดียว ต่อไปหนี้สินและส่วนของเจ้าของ เราทำหนี้สินไปแล้ว ต่อไปเราจะเหลือส่วนของเจ้าของนะครับ ส่วนของเจ้าของเราจะตั้ง มีอะไรบ้างครับ ส่วนของเจ้าของจะมีทุน และถอนใช้ สังเกตไหมครับ ส่วนของเจ้าของมีทุนและถอนใช้ ทุนจะอยู่ด้าน ทุนจะอยู่ด้านเครดิต และถอนใช้อยู่ด้านเดบิต เพราะฉะนั้นเราจะเอามาบวกกันไม่ได้นะครับ เราจะเอาทุนมาบวกกับถอนใช้ไม่ได้ เพราะการถอนใช้ถือเป็นการถอน ทุนในกิจการไปนะครับ ดังนั้นเราจะตั้งทุนอากงก่อนนะครับ ข้างในตั้งข้างในนะครับ เราจะตั้งข้างในทุนอากง และเราจะ ทำการหักกับถอนใช้ส่วนตัวนะครับ แต่ก่อนที่เราจะหักกับถอนใช้ส่วนตัว เราทำการบวกกำไรสุทธิก่อนนะครับ บวกกำไรสุทธิที่เราคิดได้ตรงนี้ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้นะครับ บวกกำไรสุทธิของเราก่อน นี่ครับ บวกกำไรสุทธิของเราก่อน หลังจากนั้นก็จะออกยอดนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งเจ็ดหมื่น บาท บวก หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และทำการหักครับ หักถอนใช้ส่วนตัวออกนะครับ หักเอาเลขไหนมาหัก เอายอด หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หักถอนใช้ส่วนตัวก็คือ หกพัน ออกยอดนะครับ ทางด้านในตารางนะครับ ยอดนี้ลบกันออกยอดนี้นะครับ หลังจากนั้นมาดูความถูกต้องนะครับ ความถูกต้องก็คือทางด้านสินทรัพย์และส่วนของเจ้าของ จะต้องเท่ากัน นักเรียนจำสมการบัญชีได้ไหมครับ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนหรือส่วนของเจ้าของ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ เพราะฉะนั้นสองด้านจะต้องเท่ากัน หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท บวกกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เอามาบวกกันครับ อ่า เอามาบวกกันนะครับ เห็นไหมฮะ ยอดจะถูกต้องตรงกัน ถ้าอย่างนี้หมายความว่าเราทำถูกนะครับ อ่ะ ต่อไปอีกรายงานหนึ่งนะครับ รายงานงบกำไรขาดทุน แต่คราวนี้จะทำแบบรายงานบ้างนะครับ นี่เราทำแบบบัญชีไปแล้วนะครับ ก็คือมีสองฝั่งทางด้านเดบิตและเครดิต ถ้างบดุลงบแสดงฐานะการเงิน แบบบัญชีก็จะทำได้เหมือนกันนะครับ จะออกยอดเป็นบัญชีก็คือเป็นรายงานก็คือออกยอดยาวลงมาเลยนะครับ แจกแจงรายละเอียดยาวลงมาข้างล่างลงมาเลยนะครับ คล้ายๆกันกับงบกำไรขาดทุนนะครับ งบกำไรขาดทุนจะแสดงยอดบัญชีในหมวดที่สี่และหมวดที่ห้าใช่ไหมครับ หมวดที่สี่ก็คือรายได้นะครับ รายได้ของเรานะครับมีอะไรบ้าง จะมีรายได้ จากค่าบริการใช่ไหมครับ รายได้ค่าบริการเรามีตัวเดียว หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นงบกำไรขาดทุนเราออกได้เลย รายได้นะครับ ค่าบริการซักรีดนะครับ อ่า ออกยอดไกลๆหน่อยนะครับ ออกยอดไกลๆหน่อย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท หลังจากนั้น งบกำไรขาดทุนเราแสดงยอดอะไรครับ รายได้และค่าใช้จ่าย รายได้เราแสดงแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราแสดงยอดของค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายเรามีสามตัว ใช่ไหมครับ สามตัว ค่าน้ำค่าไฟ ค่าจ่ายเบ็ดเตล็ด ค่าแรงพนักงาน ค่าใช้จ่ายของเรานะครับ แล้วก็ออกยอดนะฮะ ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่าย เจ็ดร้อย บาท ทำไมครูบอลไม่ออกยอดตรงนี้ เพราะว่าเรามีทั้งหมด สาม ตัว ใช่ไหมครับ สาม ตัว เราจะรวมกันทีเดียวนะครับ ค่าน้ำค่าไฟ เจ็ดร้อย ค่าจ่ายเบ็ดเตล็ด หนึ่งพันห้าสิบ บาท ค่าแรงพนักงาน หนึ่ง สองพัน บาท และเราจะรวมยอดค่าใช้จ่ายออกยอดนะครับ รวมค่าใช้จ่ายออกยอดนะครับ อ่า ออกยอดทางให้ตรงกันกับรายได้ข้างบนนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะได้อะไรครับ เราจะได้กำไรสุทธิใช่ไหมครับ อ่า รายได้ลบค่าใช้จ่าย รายได้ซึ่งมากกว่าค่าใช้จ่ายเอามาลบกันนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ลบ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ลบกัน ก็จะออกเป็นยอดของกำไรสุทธิ ครูบอลวงเล็บไว้ให้นะครับว่าถ้าขาดทุนสุทธิเราจะใส่ยอดเป็นวงเล็บติดลบไว้นะครับ ยอดตรงนี้ลบกัน ออกยอดเท่ากัน ยอดจะเท่ากันกับงบกระดาษทำการของเรานะครับ และกำไรสุทธิก็จะเท่ากันกับยอดกำไรสุทธิตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะทำงบดุลแบบบัญชีนะครับ ก็ทำได้ เราก็ตั้งสินทรัพย์นะครับ ตรงนี้ตั้งสินทรัพย์รวมลงมา มีอะไรบ้าง ออกยอด หนี้สินและค่า หนี้สินและส่งของเจ้าของออกยอด ทำเหมือนกันเลยนะครับ แบบนี้เนี่ยนะครับ แบบเป็นรายงานเรียงลงมาข้างล่าง และนี่ก็จะ และนี่ก็จะ และนี่ก็เป็น การทำงบทดลองนะครับ ออกกระดาษทำการ หก ช่องนะครับ และจัดทำงบแสดงฐานะทางการเงินหรืองบดุล และทำงบกำไรขาดทุนแบบรายงานนะครับ หวังว่านักเรียนก็จะเข้าใจนะครับในตรงนี้ ถ้าเราเรียนไปเรื่อยๆนะครับ เรียนเข้าสู่ขั้นสูงนะครับ ช่องต่างๆพวกนี้เนี่ยก็จะมีเพิ่มขึ้น และชื่อบัญชีพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นนะฮะ สินทรัพย์ก็จะมีเพิ่มขึ้น มีหลายรายการ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนก็จะมีเพิ่มขึ้น หนี้สินก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียน ก็จะออกเป็นเงินกู้ เงินกู้ระยะยาว หุ้นกู้อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ออกยอดเยอะแยะมากมายนะครับ หรือถ้าเรียนบริษัทจำกัดก็จะมีหุ้น หุ้นทุน ทุนเรือนหุ้นนะฮะ หุ้นบุริมสิทธิ์ หุ้นสามัญพวกนี้เนี่ยนะครับ หรือถ้าเรียนหุ้นกิจการบัญชีห้างหุ้นส่วนก็จะมีกิจการแยกแยะออกมา เงินปันผลอะไรพวกนี้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ และนี่นะครับก็เป็นการสอนนะครับเกี่ยวกับการลงรายการกระดาษทำการ หก ช่อง ซึ่งนำยอดมาจากงบทดลองนะครับที่เราทำไว้แล้วนะครับจากโจทย์ในสมุดรายวันทั่วไปครับ วันนี้ครูบอลครูบอลอีซี่ต้องขอลาไปก่อน เจอเจอกันได้คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ